รับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2563 นะครับ ตี 3:56 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ก่อนจะไปรีวิวสนามกอล์ฟกัสซัน เลกาซี่วันนี้นะครับ ผมตื่นมา ก็อ่านหนังสือพิมพ์นะครับ ก็อยากจะรีวิวหนังสือพิมพ์มติชนให้กับ ทุกท่านได้ติดตามชมกันนะครับ ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนมากๆครับเรามาเริ่ม อ่านรีวิวกันเลยนะครับ ผมซื้อมาจาก อุกบีนะครับ อ่านจากอุกบีนะครับมาดูกันนะครับ ด้านบนไล่ลงมาเลยนะครับ จัดถวายพระพรพระพันปีหลวงนะครับ วันเฉลิม 12 สิงหาคมนายกเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ ภาพทางด้านนี้ก็คือ ชุมนุม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ บรรยากาศการชุมนุมนิสิตนักศึกษา และประชาชนในงาน ธรรมศาสตร์จะไม่ทนภายใต้มาตรการป้องกันโควิดโดยมีกลุ่มอาชีวะดูแลความปลอดภัยที่มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้นะครับ ร่วมชุมนุมแล่นลานพญานาคธรรมศาสตร์มท.จะไม่ทนพรึบ แห่ลงชื่อแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับปักหลักไล่รัฐบาลกลาง ฝนจุฬาหนุนเสรีภาพนิสิตวันชัยดันรื้อปม4ปมสสรครช.ยื่น ร่างประชามติ101ชูกระดาษขาวนะครับ ลูกหนังไทย ฝ่ามรสุมโควิดอันนี้ เรียกร้องนะครับผู้ขับขี่แก๊ปนะครับรวมตัวการเรียกร้องให้ผู้บริหารรับฟัง ปัญหาในการทำงานโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มักกะสันและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยครับ อัยการสั่งตำรวจฟ้องบอส 20 สิงหาคมเอาผิดคดีโคเคนนะครับ เร่งสอบทำสำนวนส่งเล็งฟัน อีกหนึ่งข้อหานะครับ แล้วก็เลือกตั้งซ่อมเขตสสเขต 5 สมุทรปราการนะครับ พลังประชารัฐคว้าชัยนะครับ คุณกรุงศรีวิไลชนะนะครับ ชนะทั้งเพื่อไทย ชนะทั้ง ก้าวไกลนะครับ แสดงว่าเหนียวแน่นมากนะครับ คือคงอยู่ในพื้นที่มานานนะครับ และประชาชนรักนะครับ 7 รัฐมนตรีใหม่ร่วมถกครม.วิษณุ ชี้นัดแรก 13 สิงหาคมรอรอยสัตว์เสร็จสิ้น กรรมาธิการจี้เปิด ชื่อรีด 5 ล้านเนี่ยนะครับ คนระยองเฮเอาใหม่ ระยองปลื้มท่องเที่ยว คึกคักคนมวยเฮไฟเขียวเงินช่วยนะครับ อันนี้จำลองเหตุเจ้าที่นำโต๊ะพนันกลับไปที่อาคาร พาณิชย์ที่เป็น บ่อนพนันย่านพระราม 3นะครับ ช่องนนทรีย์เพื่อจำลองเหตุการณ์ดูวิถี กระสุนที่มีคนเสียชีวิตนะครับ แพ้เป็นพระนะครับ เลือกตั้งซ่อมปากน้ำไม่พลิกกรุงศรีวิไลเข้าวินเขต 5 อีกครั้ง มาดูหน้า2นะครับอย่าเกียร์ว่างแนะรัฐ ดึงฟืนจากกองไฟป้องกัน เหตุรุนแรงกับม็อบนะครับ หมุดหมายการเมืองอาทิตย์ที่16สิงหาคมสมควรมีคำตอบนะครับ การ์ตูนก็อย่าไปล้อเล่นกับแฟลชม็อบรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นคลื่นนะฮะ เป็นคลื่น เมื่อวานคนเยอะจริงๆนะครับ ที่ธรรมศาสตร์นะครับหมุดหมายการเมืองวันอาทิตย์ที่16สิงหาคมสมควรมีคำตอบนะครับ คำเรียกขานประชาชนปลดแอกว่าดำเนินไปแบบม็อบวูบวาบมีรากฐานในความคิดเช่นเดียวกับม็อบมุ้งมิ้งเป็นการเหยียดหยามสบประมาท เพราะรายละเอียดคำว่ามุ้งมิ้งก็ไม่ต่างจากคำว่าม็อบฟันน้ำนมครับโอ้โห เมื่อวานใครเห็นธรรมศาสตร์แล้วก็ เยอะมากนะครับแล้วก็การปราศัยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวติดตามในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นี่นะครับก็จะให้ดูแฮชแท็ก ธรรมศาสตร์มท.ไม่ทนนี่แหละธรรมศาสตร์ไม่ทนนี่แหละนะฮะ อันนี้ศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีดังเปิดโปงเรียก5 ล้านนะครับค่าไถ่งบ หน้า5นี่ครับหน้า5นี่นะต้องดูรายละเอียดกันหน่อย เมื่อวานก็ที่หน้ารัฐสภานะครับก็มีการยื่นร่างกฎหมายนะครับคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือครช.นะครับ พร้อมด้วยเครือข่ายนิสิตนักศึกษาและประชาชนจัดงาน ไม่แก้ไขเขียนใหม่เท่านั้นนะฮะ พร้อมยื่นร่างพรบประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ตัวแทนพรรคการเมืองฝ่ายค้าน บริเวณหน้ารัฐสภาเกียรติกายเมื่อวันที่10เมื่อวานนี้นะครับมท.จะไม่ทนนะครับวิษณุแจงรัฐบาลรอตกผลึกแก้รัฐธรรมนูญ สุวลิปตพัลลภชี้แก้รัฐธรรมนูญเริ่มชัดนะครับ วันชัยสอนสิริสวชงแก้ รัฐธรรมนูญ4ปมค้านสสรนะครับค้านสสรครช.ยื่นร่างพรบประชามตินี่เมื่อวานนี้ก็ ที่หน้ารัฐสภาใหม่นะครับ สุทินชงร่างเพื่อไทย17สิงหาคมนี้ตำรวจสกัดม็อบอาชีวะหวั่นปะทะ เมื่อวานก็ม็อบอาชีวะแต่รุ่นใหญ่นั่นเลยผมดูแล้วเมื่อวานนะครับ30คน40คนนะฮะ ตำรวจยัน ไม่ได้คุมแกนนำ พิษณุโลกนะครับ อาจารย์จุฬาพร้อมประกันตัวนิสิต นะครับ ธรรมศาสตร์จะไม่ทนคึกคักนะครับเมื่อวานนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกานะครับแต่โน่นนะฮะจริงๆ บน Twitter นี่เริ่มนัดชุมนุมกันมาตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เที่ยงนะฮะ แฮชแท็กขึ้นติดอันดับหนึ่งมาตลอดเลยนะครับ อันนี้ปักหลักชุมนุมกลางสายฝน แล้วก็มมส.ที่ไหนที่มหาวิทยาลัยมมส.
ศิลปศาสตร์ เชิญติดแท็กแฮชแท็กธรรมศาสตร์จะไม่ทนนี่ครับ ก็มีกลุ่มนักศึกษามาจากมหาลัยสารคามด้วยนะครับ นัดมีการ นัดทำกิจกรรมอีกนะครับ เมื่อวานทนายอานนท์นำพาก็ขึ้นเวทีนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดใน Twitter จะชัดเจนเลยครับ นัดทำกิจกรรมอีกที่สวนลุมนะครับ วันที่ 12 นี้นะครับ 12 สิงหาคมนี้นะครับมท.ศูนย์ลำปางขยับด้วยสุรินทร์ขอแก้รัฐธรรมนูญหยุดคุกคามนักเรียน101ไม่ขอทน อันนี้หน้า ธุรกิจนะครับแอ็กซอนเบรกลงทุน 3 แสนล้าน EEC หน้า 7 อันนี้วันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาเป็นประธาน งานวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับที่เมืองโคราชนะครับ โอ้ย ตอนนี้มันตี 4นะครับยังรู้สึกง่วงอยู่เลย ตี 4ครับผมอ่านขุกขักก็ขออภัยด้วยฮะ อ๋อโทษนะครับหาว <laughs> 7รัฐมนตรีใหม่นะครับวิษณุรมต.ใหม่ถกครม.กกต.สรุปผลซ่อมปากน้ำครับเพื่อไทยผุด พลังประชารัฐใช้ปากน้ำโมเดลแชร์เก็บบัตร พื้นที่จุดแข็งเพื่อไทยนะครับ จี้อธิบดีบาดาลเปิดชื่อคนรับสวย เรืองไกรการันตีมีข้อมูลยื่นสอบแนะเชิญสตง.ร่วมตรวจสอบสันติ แจงเรียกทุกอนูแจงปมสวยสสแนน ปัดเอียว เรียกสวยใช่ไหม เรียกสวยน่าจะเป็นเรียกสวยนะ อนุโวยสื่อ เข้าถ่ายรูป กลัวขึ้นหน้าหนึ่ง พุทธิพงษ์ขีดเส้น15วันให้ Facebook ปิดเว็บผิดกฎหมายครับ แล้วก็มีผบชน.เชื่อยิงสีสมไม่ใช่มีแค่บอยสั่งจำลองบ่อนพนันแกะรอยมือปืน นี่เป็นข่าวกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้อะไร ตรวจสอบหลักฐานศรีประจัน ลวดสลิงผู้เสียชีวิต เล็งกู้ซากเฟอร์รี่สมุยนะครับข่าวบอส ลูกหนังไทยฝ่าวิกฤตนะครับกู้เงินพยุงวงการ จับเจ้าพ่อสื่อฮ่องกงตั้ง3ข้อหานะครับ นี่ผมมารีวิวสนามกอล์ฟเมื่อวานเห็นข่าวนี้เลย เวอร์คอรินโมริคาวะทำหน้าตกใจเนื่องจากพลาด ทำฝาถ้วยแชมป์เมเจอร์ PGA Championship ตกขณะฉลองแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตอายุ 23 นะครับคนนี้ ที่แคลิฟอร์เนียครับแชมป์ PGA นะครับเป็นเมเจอร์ใหญ่ ตองสิทธิ์ชอย นี่ขวัญใจผมครับโอ้โหแข่งสนุกเกอร์มา30 ปี31 ปีนะครับ ตองสิทธิ์ชอยรัชพลผู้อ้อมนักสอยคิวใจชาวไทยเล็งเหลี่ยมก่อนแทงชนะอิดสิทธิ์ตาย รัฐนนท์เขียนบรรทัดเพียงเด็ดขาด4เฟรมในการแข่งขันสนุกเกอร์เก็บอาชีพ สนุกเกอร์อาชีพสะสมคะแนนนะครับ สู้มาอย่างยาวนานเลยนะ ตองสิทธิ์ชอย อดีตอันดับ3ของโลกนะครับ คนไทยมาจากโน่นนี่นั่นนิติกรรมแห่งที่สุดขันชัยสุจิตเช็คอินโซเมีย e-พาสปอร์ตไทยหนึ่งในพาสปอร์ตที่ปลอดภัยที่สุดในโลกครับ จากชังชาติสู่ชังรัฐธรรมนูญโอ้โหอาจารย์ผิด บทความนี้น่าสนใจนะ อาจารย์ธเนศเรือนเมือง หากใช้นิติศาสตร์หรือกฎหมายเพื่อดำเนินคดีกับ แกนนำนักศึกษาเชื่อว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ยิ่งจะเพิ่มความขัดแย้งรุนแรงอันนำไปสู่สถานการณ์ประท้วงต่อต้านรัฐบาล จากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับธเนศเจริญเมือง รูปเปลือยที่โมฆะศิลปะน่าชมโรงเรียนท่ามะขามวิทยาเจ๋งผลิตสบู่ ผุดอ่างล้างมือ สร้างรายได้ภายใต้แบรนด์ดั่งใจนะครับ หน้า18รูปได้การศึกษาเพิ่มคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำนะฮะ โซเชียลติงบประมาณป้ายเรือ ป้ายรถเมล์อัจฉริยะ เด็กไทยต้องเท่าทันสื่อข้อเสนอกู้วิกฤตออนไลน์ ครับ จบแล้วนะครับ20หน้าหนังสือพิมพ์นะครับ ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับบันทึกไว้ครับ 4:07 น.นะครับอังคารที่11สิงหาคม2563ครับ ผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ